สวัสดีเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครูป๊อกจะมาแนะนำมือใหม่ ฝึกถอยหลังให้ตรงนะครับ เพื่อนๆมือใหม่บางคนอาจจะ ถอยหลังแล้ว ไม่ตรงนะครับ อาจจะถอยไปเอียงซ้ายเอียงขวาจับจุดไม่ถูก ว่าถอยหลังตรงๆจะต้องทำอย่างไร ไม่เข้าใจกับวิธีการถอยหลังนะครับ เดี๋ยวครูป๊อกจะมาแนะนำในคลิปนี้ให้นะครับ ให้เพื่อนๆนึกไว้อย่างนี้ก่อนนะครับว่า ถ้า เราต้องการ ให้ท้ายรถ ไปทางไหน ให้หมุนพวงมาลัยไปทางนั้น นะครับ ยกตัวอย่าง นะครับว่าเรากำลังถอยหลังนะครับ ตอนนี้ครูป๊อกเข้าเกียร์ถอยหลังนะ เพราะคันนี้เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดานะครับ สมมติว่าตอนนี้ครูป๊อกต้องการ ให้ท้ายรถไปทางขวานะครับ ก็ให้หมุนพวงมาลัยไปทางขวาแบบนี้นะครับ หมุนไปไปทางขวานะ จะเห็นว่าท้ายรถก็ไปทางขวา เพื่อนๆอย่าไปนึก ภาพของล้อหน้านะครับ ว่าล้อหน้าจะบิดไปทางด้านไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆนึกอย่างนั้นแล้ว จะทำให้เพื่อนๆงงได้นะครับ ให้นึกถึงท้ายรถเอาไว้ เพราะเรากำลังถอยหลัง ถ้าต้องการให้ท้ายรถไปทางขวา อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ครูป๊อกทำให้ดู เราก็ต้องหมุนพวงมาลัยทางขวานะครับ แต่ถ้าตอนนี้ นะครับ ท้ายรถเรานะครับ บิดไปทางขวาจะสังเกตจากแนวเส้นสีดำทางด้านขวานะครับ เวลาถอยหลังให้มองท้ายสุดของรถเอาไว้ ตอนนี้ท้ายรถไปทางด้านขวาใช่ไหมครับ เราจะต้อง หมุนพวงมาลัยไปทางด้านไหนครับ ไปทางด้านซ้าย เพราะตอนนี้ใจเราอยากจะให้ท้ายรถมาทางด้านซ้ายนะครับ ก็ให้หมุนพวงมาลัยมาทางด้านซ้าย นี่ครูป๊อกหมุนซ้ายอยู่นะ จะเห็นว่าท้ายรถ จากเดิมที่ไปทางขวาก็จะบิดเข้ามาทางซ้ายแล้วนะครับ พอเห็นว่า รถตรงดีแล้วนะครับ จะรู้ได้ไงว่ารถตรงครับ สังเกตจากแนวเส้นสีดำกับแนวตัวรถนะครับ มองแนวตัวรถนะครับ ให้เป็นแนวของเส้นตรง เพราะทรงของรถนะครับ จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ก็อาจจะไม่เหลี่ยมเป๊ะนะครับ แต่มองรวมๆไว้ว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะ ให้แนวของรถนะครับ เปรียบเทียบเป็นแนวเส้นตรงนะ ขนานกับแนวของเส้นสีดำที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าขนานกันแล้วก็ถือว่ารถตรง แต่จะอยู่ตรงกลางหรือเปล่า อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้ มองมาทางกระจกซ้ายนะครับ เดี๋ยวครูป๊อกจะสมมุตินะครับว่าตอนนี้ถ้าใจเราอยากให้ท้ายรถไปทางซ้าย เราก็หมุนไปทางซ้ายนะครับ อ่า ตอนนี้ครูป๊อกหมุนไปทางซ้ายนะ จะเห็นว่าท้ายรถก็จะบิดเข้าไปทางด้านซ้ายใช่ไหมครับ เพราะใจเราอยากให้รถไปทางซ้ายก็หมุนไปทางซ้าย ใจเราอยากให้รถไปทางไหนก็หมุนไปทางนั้นนะครับ ตอนนี้ครูป๊อกปล่อยคลัตช์นะครับ จะเห็นว่าท้ายรถนะครับ ท้ายสุดเลยนะครับ มองไปที่มุมกระบะนะทางด้านซ้ายนะครับ มุมกระบะจะเห็นว่าปัดเข้าไปซ้ายแต่ถ้าเรามองมาทางด้าน ตรงประตูนะครับข้างคนขับนะมองไปที่พื้นข้างล่างจะเห็นว่ากว้างนะครับด้านนี้เราจะไม่มองเราต้องมองด้านท้ายสุดของรถนะครับจะเห็นว่าท้ายสุดของรถเนี่ยนะครับปัดไปทางด้านซ้ายนั่นหมายความว่าท้ายรถเราเอียงไปทางด้านซ้ายเอียงซ้ายทำไงครับเอียงซ้ายก็หมุนพวงมาลัยไปทางขวานะครับอ่าหมุนพวงมาลัยทางขวานะนี่หมุนขวานะครับแล้วก็มองกระจกซ้ายนะครับหมุนขวาหมุนขวาไปเรื่อยๆนะครับหมุนขวาไปเรื่อยๆนะหมุนขวาหมุนขวาจนกว่าท้ายรถนะครับที่ปัดเข้าไปทางด้านซ้ายท้ายรถให้ ตรงนะครับให้ปัดมาตรงให้ขนานกับแนวฟุตบาทไว้นะครับให้ขนานกับแนวฟุตบาทไว้ก็คือมองนะครับแนวข้างรถทางด้านซ้ายนะครับให้ขนานกับแนวฟุตบาทพอขนานกับแนวฟุตบาทนะครับนั่นแสดงว่าตรงแล้วนะครับอ่าหยุดรถก่อนนะ แล้วก็เมื่อกี้เราหักขวานะครับก็คืนพวงมาลัยกลับให้ล้อตรงนะครับ นี่คราวนี้เราจะมาลองฝึกวิธีการถอยหลังให้รถตรงๆจะขอยกตัวอย่างก่อนว่าในเลนของเราเนี่ยนะที่ครูป๊อกกำลังจอดรถอยู่ตอนนี้นะครับ มีความกว้างนะครับมีความกว้างนะครับ สี่เมตรนะครับสมมุตินะมีความกว้างสี่เมตร นะครับแล้วตัวรถเรา มีความกว้างอยู่สองเมตร นั่นก็หมายความว่า แนวของตัวรถทางด้านขวา จะห่างจากแนวเส้นสีดำทางด้านขวา หนึ่งเมตร หรือหนึ่งร้อยเซนนะครับ และ แนวของตัวรถทางด้านซ้าย ห่างจากแนวฟุตบาท ก็หนึ่งเมตรหรือหนึ่งร้อยเซนเช่นกันนะครับก็ให้ นึกถึงตรงนี้ไว้ก่อนนะ เราก็จะทำการถอยแล้ว ได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบเป็นตัวเล็กแบบนี้นะโอเคครูป๊อกเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าตัวรถอยู่ตรงกลาง ทางขวานะครับ แนวรถทางด้านขวานะก็จะห่างจากเส้นสี ดำทางด้านขวาหนึ่งร้อยเซนแนวตัวรถทางด้านซ้ายก็จะห่างจากแนวฟุตบาทหนึ่งร้อยเซนนะนั่นก็หมายความว่าตัวรถอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ นะครับเราก็ประคองพวงมาลัยให้ตรงๆนะถอยเป็นแบบตรงๆนะแต่สมมุตินะครับสมมุติว่า ตอนนี้ครูป๊อกหมุนพวงมาลัยทางด้านซ้ายนะ สมมุติตอนนี้ตัวรถเราเอียงมาทางด้านซ้ายนะครับดูจากท้ายกระบะนะครับอยู่ห่างจากฟุตบาทนะสมมุตินะครับ สามสิบเซน นั่นก็หมายความว่าทางขวาจะกว้างขึ้น เป็นเท่าไหร่ เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน นะครับงงไหมเอ่ยนะครับจากเดิมนะ ทางขวาห่างหนึ่งร้อยเซนทางซ้ายห่างหนึ่งร้อยเซนนะครับนั่นหมายความรถอยู่ตรงกลางนะแต่ตอนนี้ทางซ้ายนะครับแคบเข้าไปนะครับพื้นที่เหลือแค่สามสิบเซนเพราะฉะนั้นทางซ้ายหายไปเจ็ดสิบเซน ก็จะมาเพิ่มทางขวาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าท้ายรถเอียงทางด้านซ้ายนะ เพราะนั้นท้ายรถเอียงทางด้านซ้ายนะครับ หายไปเท่าไหร่ หายไปเจ็ดสิบเซนนะครับ เราก็ หมุนพวงมาลัยทางด้านไหนครับ หมุนพวงมาลัยทางด้านขวานะ เพราะอะไรครับ เพราะใจเราอยากให้ท้ายรถออกมาทางด้านขวาใช่ไหมครับ เราจะไปหมุนซ้ายเพิ่มไม่ได้นะ ถ้าหมุนซ้ายเพิ่มรถก็จะชิดมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นตอนนี้ ท้ายรถเอียงทางด้านไหน ก็ต้องหักทางด้านตรงกันข้ามเพื่อให้ท้ายรถออกมานะครับ ตอนนี้ครูป๊อกกำลังจะหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวานะ ต้องหมุนไปสักเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบเซนนะ เพื่ออะไร เพื่อให้ทางด้านซ้ายและด้านขวาห่างเท่ากันเหมือนเดิมก็คือหนึ่งร้อยเซนนะครับ ทางซ้ายหนึ่งร้อยเซน ทางขวาหนึ่งร้อยเซนไหม ถ้าซ้ายขวาหนึ่งร้อยเซนปุ๊บ ก็คืนพวงมาลัยกลับ นะครับ นี่คือวิธีการจับจุดนะครับ ที่จะทำให้ถอยหลังแล้ว รถ ตรงและอยู่ตรงกลางเลนนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูป๊อกจะสมมุติใหม่นะ สมมุติว่า ตอนนี้ท้ายรถเอียงไปทางด้านขวานะครับ อ่าตอนนี้ครูป๊อกหมุนทางขวานะ นี่คือสมมุติเหตุการณ์นะ ท้ายรถเอียงไปทางด้านขวา อ่าสมมติเอียงเท่านี้นะ ปึ๊บนี่ เอียงเยอะเลย อ่ะเอียงเยอะเลยเอียงเยอะ สมมติว่าตอนนี้ท้ายรถเราเอียงไปทางด้านขวา ท้ายสุดของกระบะห่างจากแนวเส้นสีดำทางด้านขวา สมมุติเป็นตัวเลขนะยี่สิบเซน เพราะนั้นยี่สิบเซนจากเดิมร้อยเซนตอนนี้แค่ไปเหลือยี่สิบเซนเพราะนั้นทางขวาหายไปแปดสิบเซนนั่นก็หมายความว่าเพิ่มไปทางซ้ายแปดสิบเซนนั่นเองนั่นก็หมายความว่าทางซ้ายเนี่ย เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับตรงนี้อย่าเพิ่งงงนะครับถ้างงจะทำให้วิธีการทำตรงนี้จะยากขึ้นนะ โอเคนะครับอ่ะคราวนี้กลับมามองทางขวาใหม่นะครับตอนนี้ท้ายรถเอียงไหนครับท้ายรถเอียงขวาใช่ไหมครับท้ายรถเอียงขวาแคบไปเหลือแค่ ยี่สิบเซนเพราะนั้นเราจะต้องหักมาทางด้านซ้ายเท่าไหร่ครับแปดสิบเซนนะครับเอาหักนะครับมองจากกระจกทางด้านขวาด้วยนะครับเอาหักนะครับหักพวงมาลัยนะครับเอียงขวาก็หักซ้ายนะครับ แล้วก็มองทางซ้ายมองทางขวาเท่ากันไหมอ่ะถ้าเท่ากันร้อยเซนแล้วก็คืนพวงมาลัยกลับ นะครับนี่คือวิธีการ หมุนพวงมาลัยนะครับเพื่อให้ตัวรถกลับมาอยู่ตรงกลางคือสรุปว่าถ้าท้ายรถเอียงไปทางด้านไหนเราต้องหักด้านตรงข้ามนะครับเพื่อให้รถกลับมาตรงเมื่อรถตรงแล้วเราต้องคืนกลับให้ล้อตรงด้วยถ้าคืนไม่ทัน ท้ายรถก็จะเอียงไปด้านที่เราหักนะครับ